ว้าว น่าสนใจจังเลย สวัสดีสาวๆ ฉันคือนายนะขอแนะนำให้พวกคุณได้รู้จักกับบ้านหลังใหม่ที่งดงามหลังนี้ หลังคาที่แข็งแกร่ง และก็หน้าต่างที่กว้างขวาง ว้าวหญ้าที่เขียวชอุ่ม ถูกต้องแล้ว บ้านหลังนี้สนราคาที่หนึ่งหมื่นดอลลาร์ แต่ว่าฉันมีแค่เหรียญเดียว ส่วนฉันมีหนึ่งหมื่นฉันจะซื้อมัน ขอบคุณคุณหนู ตอนนี้มันเป็นของคุณแล้ว ส่วนหนึ่งดอลลาร์ฉันเสนอได้แค่บ้านหลังนั้น บ้านที่มีแมลงสาบ แล้วก็ขยะสิ่งสกปรกเต็มไปหมดเลย ขอบคุณขอให้มีความสุข ยินดีต้อนรับสู่ challenge ก่อนอื่นต้องทำความสะอาดแล้วก็จัดการบ้านหลังนี้ด่วนๆ เอานกที่ตายแล้วออกไปด้วย
P U.
แล้วก็เปิดกล้วยที่หลังคา อย่าแหยงอะ อืม โอ้ไอเดีย ในกระเป๋าเป้ของฉันมีดินสอและก็ปากกามาร์กเกอร์มากมาย พอที่จะระบายสีได้ ใช่แล้วเยี่ยมไปเลย ฉันชอบกำแพงที่มีสีเหลืองมากกว่า สุดยอด ส่วนหลังคาฉันจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ยังไม่หมดนะ จากนี้เราสามารถสร้างกรอบหน้าต่างสวยๆได้จากดินสอของฉันด้วย น่ารักจัง และจากนั้นกระดาษเปล่าเราจะมาระบายสีกัน คอยดูนะว่าฉันจะทำอะไร แบบนี้เราสามารถเล่นที่สนามหญ้าหน้าบ้านได้ มันทั้งเก๋และก็สนุกด้วย นิโคลกำลังสนุกกับบ้านใหม่ของเธองั้นเหรอ สวัสดีฟีบี้ ที่นี่เจ๋งมาก โอ้ฉันลืมเรื่องต้นไม้ไปเลย มันต้องได้รับการดูแลด่วนๆ ฉันต้องรดต้นไม้ รดน้ำลงไป มันโตแล้ว เย้ วิเศษมาก มีกลิ่นหอมจัง อะไรอะ ทำไมนิโคลมีบ้านที่ดีกว่าฉัน ฉันต้องตกแต่งให้ด่วนที่สุดเลย เร็วเข้าฉันรออยู่ โอ้ มากันแล้ว
Oh, really?
มาเร็วทันใจมาก สวัสดีครับคุณหนู ต้องการอะไรครับ รีบจัดการบ้านให้ฉันให้เร็วที่สุดเลย สักครู่ครับผม คุณหนูถูกใจสีชมพูไหม ไม่ เอาสีทองดีกว่า บ้านของฉันต้องเปล่งประกายแวววาวเหมือนทองของฉัน โอ้อะไรกันเนี่ย นี่มันคือทองของฉันนะสำหรับบ้าน เข้าใจแล้วครับจะลงมือเดี๋ยวนี้ ก่อนอื่นเราจะละลายทองคำด้วยเครื่องพ่นไฟ ไปกันเลย เรียบร้อยจากนั้น
Okay.
ก็เอามาราดใส่บ้าน เป็นยังไงครับผม
Cool.
ก็ไม่เลว และตอนนี้ตกแต่งกำแพงด้วยทองคำด้วยนะ ได้เลยครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็ใกล้จะเรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างครับ เก่งมากไหมนายทำได้ดี โอ้เดี๋ยวก่อนนะครับ เอาสีไหนดีเลือกได้วิเศษมาก งั้นพร้อมแล้วครับเอาไหน เยี่ยม แล้วก็ต้นไม้ แน่นอนเอาต้นไม้เงิน ได้เลยครับ รอสักครู่ใกล้จะเสร็จแล้ว กลิ่นหอมเงิน นี่มันเลิศหรูมาก และนี่คือรางวัลของนาย รับไปสิ ขอบคุณครับคุณหนู ดูเหมือนทุกอย่างจะถูกใจ ในที่สุดบ้านของฉันก็เรียบร้อยแล้วช่างงดงามเหลือเกินไม่เหมือนคนแถวๆนี้ อ๋ออย่างนั้นเหรอ ไอ้ ห้ามเข้ามาในอาณาเขตของฉันนะเข้าใจไหม
Okay.
เอาแบบนั้นใช่ไหมงั้นก็ได้ ส่วนตอนนี้ต้องตกแต่งภายในด่วนๆเลย เริ่มจากตรงไหนดีอะ ขอคิดสักแป๊บหนึ่งนะ อ๋อรู้แล้ว เธอคิดจะทำอะไรนะ หวัดดีสาวน้อยพี่ขอห่อไอศครีมนะ ว้าว อืมอร่อยจังขอบคุณ หวังว่าคุณย่าคงไม่ว่าถ้าฉันจะขอยืมกระจกไป คุณย่าหลับอยู่งั้นก็ฝันดีนะคะ โอ้ฉันต้องการป้ายบอกทางนี่ด้วย แล้วก็ขวดโค้กเปล่าๆเหมือนกัน เยี่ยมฉันมีทุกอย่างที่ต้องการแล้ว เริ่มแรก ฉันทำโต๊ะเก๋ๆให้ตุ๊กตาหมีของฉัน สุดยอดไปเลย เอามาวางไว้ที่มุมนี้ แล้วก็มารู้จักกับเพื่อนของฉันเจ้าหมีหวัดดี นี่คือบ้านใหม่ของเรา และต่อไป ถุงเท้ามันเหมือนของฉันไม่มีประโยชน์เลย แต่รู้อะไรไหมพอเอาถุงเท้าสีรุ้งมารวมกัน มันจะกลายเป็นพรมแสนสวยได้ สวยจัง และก็สบายด้วย โอ้ต่อไปเรามีไม้ไอติม ฉันสามารถใช้มันเป็นชั้นวางติดผนังน่ารักน่ารักได้ สำหรับวางนกกระดาษและก็ต้นไม้ อ๋อดูเหมือนว่ากำแพงตรงนี้จะสกปรกอะ ฉันต้องรีบปิดมันด้วยแผ่นโพสต์อิท ที่มีสีสันสดใส เพิ่มความเก๋อีกระดับหนึ่ง สุดยอด ตอนนี้เหลือแค่หาที่วางสำหรับกระจก ดีจัง แต่ว่าฉันไม่มีโต๊ะเครื่องแป้ง แต่ว่าฉันมีเทปสีเหลืองสุดโปรดอยู่นะ ฉันจะแปะมันให้เหมือนว่าเรามีโต๊ะ ฉันคืออัจฉริยะ ฮะและฉันจะวาดมงกุฎให้ตัวเองด้วย สวยงามเพื่อให้ทุกคนรู้ว่านี่คือบ้านของเจ้าหญิงตัวน้อย อะไรอ่ะ เฮ้ยหนวดมาจากไหนเนี่ย
Hey!
ฮะ เจ้าหญิงนั่นเหรอ น่าขำจริงๆ นี่ร็อกซี่อย่ามายุ่งกับฉันนะ ออกไปเลย ถึงเวลาที่ฉันต้องตกแต่งภายในบ้านใหม่ของฉันแล้ว เริ่มแรกเราจะปูพรมขนนุ่มๆ เพื่อให้ฉันได้พักผ่อนอย่างสบายๆ ต่อไป ฉันจะติดผ้าม่านสีทองสุดเก๋ สวยงาม และก็มีตัวอักษร เพื่อทุกคนได้รู้ว่าใครรวยที่สุดในย่านนี้ เพราะฉันน่ะรวยรวย เป็นไงล่ะ จากนั้นก็มีตู้สำรองของปังๆ อย่างรองเท้าคู่โปรด กระเป๋าเก๋ๆ และก็มงกุฎด้วยนะ สุดยอด และต่อไปที่ผนัง ฉันจะติดรูปถ่ายของเรากับเจ้าชาย และก็ตัวฉันกับบัลลังก์ของฉัน และแน่นอน ฉันจะไม่ลืมกระจกที่มีโต๊ะทองคำ สำหรับวางเครื่องสำอางด้วยนะ มันน่ารักมาก และชิ้นสุดท้ายทำให้ห้องนี้สมบูรณ์แบบ ทีนี้ฉันก็สามารถนั่งชื่นชมมันได้แล้วล่ะ เก้าอี้นุ่มๆ ไว้นั่งแต่งหน้า ได้เวลาเติมหน้ากันสักหน่อย ฉันนี่สวยจริงๆ ใครกันนะสวยที่สุดในกระจก ต้องถ่ายรูปเก็บไว้ไปอวดเพื่อนบ้าน ฉันปังมากๆเลย
Hmm.
อะไรอ่ะ
Oh my god.
อ๋อล็อกซี่อวดเมคอัพใหม่อีกแล้วอ่ะหืม เธอสู้ฉันไม่ได้หรอกนะ อยากรู้จังว่านิโคลทำอะไรอยู่หน้าบ้านของเธอนะ ดูเหมือนเธอจะดื่มชาอยู่ ฮะ ฉันก็จะดื่มชาเหมือนกัน สวัสดี ฉันอยากจัดปาร์ตี้นะ เข้าใจแล้วครับคุณหนู มีลำโพงตัวใหญ่ๆเพื่อเปิดเพลงดังๆ แล้วก็ดิสโก้บอลสำหรับเต้นรำ มีไฟเก๋ๆ แล้วก็บูธดีเจ ยูฮูมาปาร์ตี้กันเลย ทำงานได้ดีมาก นี่คือค่าจัดปาร์ตี้ โอ้บริตนี่ ไงจ๊ะเพื่อนสาว มาสนุกในงานปาร์ตี้ของฉันกันเถอะ อะไรกันเนี่ย เพลงดังกันไปแล้วนะ ฮัลโหลค่ะคุณรปภเพื่อนบ้านของฉันจัดปาร์ตี้เสียงดังมาก เกิดอะไรขึ้น เพลงของล็อกซี่ดังเกินไปค่ะ เข้าใจแล้วเดี๋ยวแก้ไขปัญหาให้เดี๋ยวนี้ อะเฮิมหยุดทำเสียงดังได้ เราจับตาดูอยู่นะ
Oh my god.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการเอง เกิดอะไรขึ้นคะ คุณกำลังรบกวนเพื่อนบ้านหยุดปาร์ตี้ซะ แล้วถ้าเราจ่ายเงินล่ะ ไม่มีปัญหาครับคุณหนู เชิญปาร์ตี้ต่อได้เลย โอ้เท่าทีฉันต้องไปแล้วนะ นี่ ปาร์ตี้ให้สุดเหวี่ยงไปเลย มาจุดพลุกันไหม เย้เจ๋งจังยูฮู งานนี้มันมากๆ โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่นะ อย่าเพิ่งไป ปาร์ตี้ยังไม่จบ เดี๋ยวเราจะดับไฟเดี๋ยวนี้ ทำยังไงดี ช่วยด้วย โอ้พระเจ้าไม่ต้องกลัวนรกสิ ฉันมีถังดับเพลิง ฮ่า
Gross!
เฮ้ยสำเร็จแล้ว แม่จ๋าอะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับบ้านใหม่ของฉัน ฮะ นิโคลขอฉันอยู่กับเธอได้ไหมอะ แน่นอนได้สิ ฮะเธออยากดื่มชาไหมล่ะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเองนะ กินให้อร่อยเลย